เออได้หยังแหน่มื้อนี้เจ้า
ฮะ
เป็นปุ่มเป็นโอ๊ย
อ๋อพากันเป็นหยัง พากันอยากนอนแล้ว ได้เสื้อได้กางเกงนี่แม่ได้กกน
เพลงอะไร คือ
กางเกงใน
กี่ตัวล่ะ
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งคือใส่ได้แบบซ้อมเทียหนึ่งคือบ่ซักเลยนะใส่แล้วถิ่ม
แพ็กหนึ่งพะนะ เอาสิไปเราสิไปเบิ่งหยังอีกนี่ มันสิได้ออกเมือแล้วติ
อ่าพาคุณหญิงปันปันไปหาเสื้อแขนยาว
อ๋อ
อ๋อจะซื้อผ้าห่มเดจะซื้อผ้าห่มเด
อ๋อ ก็ซื้อสิ
ใส่กางเกง
นี่กางเกงในอีก
โอ้ย
ไซซ์เจ้าเดะนี่
ฉันมักพ่อค้า
น่ารัก
มักพ่อค้า
อีกแล้วติมักเบิด
มักพ่อค้าปันพูดสุนี่แม่เธอ
ทานยังไงกับไม้มันสิ
อั่น มักไปเบิดซุคนโลดทั้งพ่อค้าทั้งอิหยังผู้ใดอันนี้ก็นั่งไว้มักไปเบิดนั่นโลด เด็กเสิร์ฟได้แต่เด็กเสิร์ฟแล้ว เอ้า
ค่ะ
<laughs>
ไปทางนี้หน่อย เข้าไปข้างใน
ไปทางใดอีกข้อยก็ตื่นเบิด อิหยัง
เราท่านใจดีแล้วเรา
ร้านใดจื่อได้อยู่บ่ล่ะมัน
อุ้ยเกือบคือสวยแท้
โอ๊ย
งามบ่เสียแขนยาวไปใส่บางเหลี่ยม
ได้อยู่
ไม่ชอบ
เนี่ย ไม่ชอบก็
เออ
เจ้าน่ะแม่นจะซื้อบ่
เอาตัวนี้เลยค่ะ คันเลือก
ใส่ได้บ่ล่ะพวกเจ้าคือไปจับคือแท้
จังหวะ
<laughs> เป็นปุ่มเป็นโงน
อารับเสียไปขายกันเข้าก็รับ
สิมารับอิหยังแต่เพิ่นก็ขายอยู่เนาะ เราก็สิมารับ <laughs> ลองแว่นสิ
บนทน
สีชมพูน่ะคือเจ้า
เฮ้ยอันนี้สวยงามมากเลย
สวยอยู่ กันแดดบ่ กันแสง แว่นใส่ขับรถ
แว่นใส่ขับรถขันใส่ยางบ่ได้มันวิน
ว่านี่จะไปใส่ใส่เห็นดีอยู่เวลาไปซ้อมแดดมันเปียก
อุ๊ยแต่ว่าตัวนี้คืองามแท้นี่
เขาต้องใส่ขับรถ
เนี่ย
นี่เหรอ
แม่น งามบ่
พี่โบ้ใส่ดิ
อันนี้ก็สวยนะแต่ว่า
แว่นใส่ขับรถ
อืมกันแดด
นี่ดิต้องมันเรแบน
แว่นสายตาเลยเนี่ยสายสายตาสั่นนี่คือ
<laughs> ใส่ ใส่เบิ่งก่อนมันสิเห็นหุ่งบ่ซั้นเดะ
ของข่อยสายตาสั่นไหมใหญ่
เออ นี่เด้มันก็ว่าสายตาสั้นเขียนไว้อยู่นี่เห็นบ่นี่
การนั่นลาก็หมายความว่า
สั้นเท่าไรล่ะเคยวัดไหม
ซื้อเดี๋ยวนี้อยู่อันโลตัสบัดนี้ก็เลยแบบว่า อันลบร้อยห้าสิบพุ่นละข่อย
ลบร้อยห้าสิบตัวสีฟ้าค่ะลองใส่เบิ่งก่อน
นี่ขึ้นรถ อุ๊ยสีฟ้าสีฟ้างามงามงามนี่ไง
ไหนอ่ะ โอ้นี่เหรอ
เออ
อันมีหลายสีอยู่ค่ะ แต่อันนี้ลบร้อย
แม่มเห็นหอนหมดยางอยู่พุ่น
เฮ้ยแม่ใส่คืออะสีเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยสีนี้ใส่คือบ่คักแต่ว่าหูเจ้าคืออยู่ไกลแท้
อันนี้เท่าไหร่ก็ค่าร้อยห้าสิบ
มันก็บ่มันก็บ่ถึงหูซั้น
มันก็บ่ถึงหัว
ขามันต่อได้อยู่บ่
บ่แล้วใส่อันแบบรวมๆจังซี่
โอ๊ยจมูกเลาโด่งโพด
อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบแล้วมันโอ้ย
มุนลายเบิดล่ะ แม่
ลบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดห้า
บ่มักสีนั้นติ <laughs> บ่มักสีนั้นติบ่อยู่นี่
โอ้ยนี่วิ่นว่ะ
มันเกิน มันเกินสายตา
เอาหูเจ้าคือห่างคักแท้ใส่แล้วมันคือบ่ฮอดคนอื่นก็จะว่าเหลือ
เรื่องว่า นี่บ่ได้ต่อขายข่อยอีกทีหั่นนี่
ใช่ไหม มันมีอยู่ติ
มันบ่ฮ้อนหูข่อยแม่ใหญ่
เอาเสือก
พูดอันในๆอันในๆน่ะฮอด
มันบ่ฮอดเพราะว่าเจ้าติดใส่แมสแล้วเจ้าบ่ดึงลงว่าหั้นเนี่ย ปกติมันก็สิเข้าได้ทุกคนนั่นล่ะ อันนี้ได้ไหม ชัดไหม
ชัดเจนเลยแก้ว
คือบ่ถึงงงบ่หูยังคือไกลแท้
บ่แม่นมันคาแมส
อีนี่แม่หูสิแม่ฮอดอั่นท่าพระปฏิคนอยู่บ้านไผ่ฮ่า
เออ <laughs> อีห่าอีกแล้ว
ตัวมาตบกับยาแม่มันขอให้เจ้าห่างเจ้ามีเด้อหลาเด้อขอให้เจ้าห่างเจ้ามีขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
โอ๊ยเนาะ คันแล้วก็ได้บ่ซื้อของเพิ่นยังสิมา อันนี้
มันบ่ฮ้อนหูแหม
มันฮอดอยู่ เจ้าก็ลองสอ ถอดแมสแล้วก็ซุบเข้าดีดี เจ้าบ่พลาดขึ้นไปดีดีว่าหั้นนี่
เห็นเสียแขนยาวแล้ว
เออ
เออซื้อรถใหญ่ซื้อเลยใหญ่เออของสาว
เดี๋ยวเอาลงดีดีดูบัดนี้ งับลงดีดี งับขามันลง ลงใส่หูน่ะ
งับแล้ว
ขาแว่นบ่แม่นขาเจ้าของ
ป๊าดถอดออกค่อยล้มทวนโลด
เอาบ่นี่
เหลือเงินอยู่สี่สิบบาทเอาก็ลองไว้มาบรรลุนก็มาเอาตัวเนาะ
โอ้ เออ จื่อไว้เด้อร้านไม้นี่เด้อ
ก็เหมือนเงินเรามีหมดตัวมีสี่สิบบาท
บ่มีดอกไปร้านยี่สิบบาท
เออ คันเด็กน้อยเดี๋ยวสิเด็กน้อยเขาขอสามร้อยจั่งใดซั้น
แว่นยี่สิบบาท
แต่สั้นยืมยืมโอ้ยอย่าไปเว้าเรื่องน้อยๆหยังแต่สั้นจ่ายไปแล้วสี่สิบเดี๋ยวมาจ่ายอีกหกสิบเดี๋ยวบ่จ้า
สี่สิบก็ได้แต่ขาข้างหนึ่งเท่านั้นแหล้ว อ้าว บ่เมือแม่นบ่
โอ้ยฮึ
เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน
หากว่าเธอ
ฟ้าลองเธอไหมเขาผูดิเถอะ
มีเบอร์สี่สิบห้าบ่ค่ะมีเบอร์ใหญ่
เออ เอาลองบัดนี้
ส่วนสูงมีบ่ค่ะ
อืม
ถ้าแบบนี้เหรอ
อ้าว
แต่ว่ามันนั้นมีแบบ คัชชู นี่แบบคัชชูป่ะค่ะ
บู๊ยรู้จักฮอดคัชชูบัดนี้
เลิศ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  สองนิ้ว
<laughs>
มีเบมีแต่ไม่มีส้น
เจ้าของสูงอยู่สิใส่หยังส้น
เอาสุราตีได้โบ
ติ
คู่นั้นมันหักหรอ
ใส่ซี่เทียนั่นฮักเตี่ย ป๊าดคนยังมาใส่เกือบเปลืองเถอะ
ตีนก็ใหญ่พะโล้ เออ ส้นมันคืองามแท้นั่น ไสเบิ่งดู
ทันสมัยดีแท้
จักบาทค่านี่ ขึ้นจน
ลดได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไปจะใส่ได้อยู่บ่
สองร้อยสี่สิบแม่
สองร้อยสี่สิบ เอาเบิ่ง
แม่งามนี่ดูดีรู้เหรียญรู้หลา
รู้เหลีย
รู้เหลีย
รู้เหลียรู้หลา ทุบอะไรอยู่เนาะค่ะเนาะ
อ้าวโอ้โดนตัวต้องเผาวันนี้
อันนั้นมันใส่ส้นหรือใส่หลังนั่นน่ะ มันเอาไว้ หลัง มันก็ยัดบ่เข้าแหล้วเนาะ
ว่าแม่นว่าแม่นว่าแม่นถึกแล้วแล้วใส่ถึกแล้ว
เออ ติ
ใส่ใส่อย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ
โอ้มันมันมันสิคล้องหม้อง ดึงไหล่ออกก่อน โอ๊ย ก้มก็ยาก
ปั่นยามันเอาหัวค้นถือไว้
ก็เจ้าแย่เห็นอย่างเรามันบ่ได้
เรื่องปั่นค้นสวย ขาข่อยงามโอ้
โอ้ยนั่งเลยสิ
โอ๊ย โอ๊ย ทางย่างก็ดายพี่น้องเอ๊ย เออเก้าอี้
ยางคนนั่งหรอกค่ะ
นั่งบ่นั่งก็ช่างมัน
โอ้ย ไม่ได้ดอก เด็กเครื่องเดียวนึง
<laughs>
อืม
อืม บัดนี้ได้เกิบใส่เกิบได้ครึ่งเดียว
หาใช้ยากให้พี่น้องเอ้ย
จั่งซี้ล่ะคนงาม คนเกิดวันจันทร์งาม
จังสี่บ่มีบ่ค่ะเบอร์ใหญ่ๆนี่จังมีโบนี่
บอบอมันมีเลย
บ่บ่บ่มีเลย
มีแต่พวกนี้แหละแบบตัวนั้นแหละเส้นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปั่นมันมึงกันนะ
เอาซื้อไว้ เอามือสอดถือถือมองเนี่ย
โอ๊ย น้ำเหี่ยซ้ายเหี่ยซ้ายซะเลย
นี่บอกแม่
โอ้ยน้ำได้เหียปั่นโอ้ยน้ำเหียใส่ร้านเพิ่น
<laughs> เอาลองเบิ่ง คือเกิดแม่ภาพแท้
โอ้อันแบบนี้มีแล้วนี่
คือเกิดแม่ภาพแท้
คือเกิดมีภาพแล้วสิลงกัน
<laughs> บ่หลงแต่เจ้าของคู่บักใหญ่ส่ำของเพิ่นสองคู่พู้นน่ะ
แม่ฉีบก็ได้ฉีบไม่ต้องคุยไง ฉีบเพชรไหม
ปานอะไรมันแตกเนี่ย
จะรู้เหรอตัวเองถือยังไง
โอ๊ย
โอ้ยเหียแล้วเหียแล้วโอ้ย
เหียใส่หลานคนเราบัดนี้
เพิ่นสีดาเพิ่นสีดา
เกิบก็บ่ซื้อยังมาเฮ็ดของเหี่ยใส่ร้านเพิ่นอยู่
เฮ้ยเหียใส่ ปันปันปีดสิ
ปิด
โอ้ย หาตัวข้อมึง
โอ๊ย โอ๊ย เกิบก็บ่ซื้อยังมาเฮ็ดเทน้ำใส่ร้านเพิ่น
เอาไปปิดไปคือเขา
โบ
โอ้ยเนาะ
นี่นี่นี่จะใส่ได้แน่นอนนี่คุณนี่งาม
มันมีส่วนก็ไปตอกไม้น่ะใส่เอา <laughs> ไปย่างย่างย่าง
ปะปะ
ไม่มีราคาบอกสิ มีแปดสิบห้าบาท ใช่ไหม
เกียวสวรรค์เศรษฐีดอน
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย บอก
แบบ
โอเคค่ะ
ดูดูดู
อ๋อ
ไม่เอาเหรอต้นไม้เนี่ยปลูกไหมนี่
เอาเจ้าของซื้อร้านเลยไหม
ไปซื้อเจ้าของร้านจั่งใดมักไปเบิด
นี่นะเศรษฐีเหรียญทองนี่แหม
เนี่ย <chuckles> เศรษฐีหยังเกาะ
เศรษฐีเหรียญทอง
เรือน
ควักเงิน
<chuckles> กวักกวก
ไม้ฟอกอากาศโปรโมชั่นนะครับ
ข้างหน้าโปรโมชัน
แม่อันนี้สวยอ่ะ สีม่วง
เนาะถามเลย
เอโปรโมชั่นยังไงคะ
ซื้อหนึ่งแถมหก
<laughs> ไปตั้งให้เพิ่นไปทั่วทีปได้เถาะ
อ๋อมีชุดเนี้ยครับ ที่แบบว่าชุดละร้อยเดียวครับเป็นกระถางรดน้ำอัตโนมัติ
โอ้ยก็อยากหดอยู่ดอกเนาะปลูกก็เลย
คันขี่ข้านตื่นขึ้นบ่ได้หดนั่นเขา
อ๋อ
บ่
หดในเต้โตเลย
ปลูกก็อยากสิปลูกให้อย่างนั้นสัตว์เป็นขี้ค่ะ
อันนี้ สามกระถางร้อยยี่สิบนะครับซื้อค้ากันเลยเลย
เนาะ
โอเคค่ะ
ต้นละกระถางละสี่สิบห้าบาท
ซื้อได้แต่กระถางต้นไม้เขาบ่ให้
เอาคือว่าสัตว์
กระถางหนึ่งสามอันร้อยก็เอา
อ๋อต้นไม้แท้หรือปลอมนี่ เปเปอร์อิหยังนี่
ไก่ครับไห่
นี่เจ้าก็เว้าไปเนาะ
ครับ
ต้นแท้บ่นี่
ครับแหมมันมันงามมันวะเยี่ยมเลย
อัน สี่สี่สิบบาทนี่ซื้อหยังได้เนาะค่ะ
ว่ามึง
โอ้โห
นั่นไปซื้อ
ได้ได้ได้ครับพี่
ไปซื้อปุ๋ยเพิ่นน่ะสี่สิบบาทนั่น
เมื่อโตเขาเรียกสี่สิบบาท
เพิ่นว่าก้อนหินกำหนึ่ง
ได้ได้ได้ต้นหนึ่งครับให้เลยครับลดราคาให้
อุ๊ยเพิ่นให้เจ้าต้นหนึ่งเอาแม่สี่สิบบาทเร็วๆ
เอาเลยแม่มาไว้ในห้องนี่ต้นนี่กลัวขึ้นกลัวข้ามไปเร็ว
โรสแมรี่ต้อง
เอากวกมัน
ก็ ไม่มีของครับ
เศรษฐีนี่เอาเศรษฐีนี่เจ้าจะได้เป็นเศรษฐี
ใส่
นี่เด้บ้านใครเศรษฐี
อันใดสิ อันนี้สิบ่ลาวกินกับตำบักหุ่งหมดสิมันก็เป็นตาแซ่บแต่
<chuckles> มันบ่มีแนวกินไปหากินจั่งใดเดี๋ยวนี้
นี่หยังต้นนี่หยัง
เจ้ากันเลยมันเป็นบอกหยอดผักบุ้งเด้
เขาสิว่าเจ้าเป็นตลกหนีเนี่ย
เขาหัวเราะเพิ่นหัวเราะเจ้า
เนี่ยมัน เสียยี่ห้อ
<chuckles>
มีกล้วยด่างบ่ค่ะ
ว้ามันแพงครับตัวละสามล้าน
ค่ะบ่คันมีฟ้าวไปถิ่มข่อยเห็นข่อยสิซับเล่น
มีเงินสี่สิบนี่มาถือ
กินแล้วมันเป็นแขวทองคำบ่กล้วยด่างมันคือต้นละหลายบาทเก็บ
สาม
สามล้าน
ภาพ
อยากอายคนเนี่ยสูมันเขาเจ้าเนียมนั่นนะ
มันตะนอมันก็สองล้านแล้ว
สามล้านไม่ได้เฮี้ยนหลังบักใหญ่นี่ไปซื้อกล้วยด่างแล้วมึงห่อข้าวต้มก็บ่ได้เปียกมันนั่น อ่ามัน
มันก็สั่ง
โอ้ย
สิไปถามว่าจั่งใด
ยังห้า
แล้วบ่มีเงินสี่สิบสิไปถามซื้อกล้วยด่าง
หาซื้อกล้วยด่างไปถิ่มซื่อๆนี่
สี่สิบบาทเนี่ย
เออ
โอ้
หรือว่าถ้าเป็นหมูไกเซอร์พวกเนี้ยทำที่เราจะแพงกว่า
มีสี่สิบบาทก็สิถามซื้อกล้วยด่าง พู้นโอ้ยร้อยยี่สิบพู้นเนาะเดี๋ยวเนาะ
ได้ล่ะ
<chuckles> อิหยังละน้ำเหี้ยอีกแล้วตินี่ <chuckles>
ป้าเอ้ยป้าท่วมมาท่วมกะย่าแม่มันว่า
ไปร้านไหนก็ไปเทน้ำหมดแต่ร้านเขาเจ้า
ไอ้ต้นต้นกับเนี่ยสี่พัน
ควักเงินอยู่เลย ไอ้อันสี่สิบบาทก็ให้ข่อยซะนี่แม่ทางนี่แม่
<chuckles>
บ่ได้
อย่าว่าสี่
ขายซ้ำเดิมเหรอเดี๋ยวผมก็จะ
บ่ได้ก็บ่ซื้อ
อันนี้แปดสิบห้าได้อยู่แปดสิบบาท
ราคานี้ลดราคาเดียวกันไหมคะ
กว่า
อ่าน
อันนี้ห้าสิบบาท
โอ้มันก็ต่างกันสัตว์
มัน
มันก็เขียวคือกันอยู่ เนาะแม่เนาะ
มันมันเป็นไม้ที่แบบว่าหายากอย่างน้อยครับแต่เรื่องอากาศ
อย่าไปหาตัวเพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นเอามาขายยากสวัสดิ์ได้แต่ละบาทสองบาทต้นนี้สี่สิบได้บ่จ้า
เออ เว้าคือตายตั้งแต่โอ้
เจ้าจมไปก่อนแล้วเจ้าก็เฮ็ดก็ก่อน
<chuckles>
โอ้ยคนครูบอกงาม
อุ๊ยนั่น
จังไหนจังต่อเก่งแท้
โอ้ยเจ้าเจ้าไหนจะกล้าว่าข่อยงามพันเหนียว
นี่ติคนผู้งามหั้นน่ะ โอ๊ย
โอ้ย
ก็คนผู้งามคันเขาเลาญ้องปานนี้ข้อยสิว่าซื้อเอาโลดนี่ต้นละห้าร้อยก็ซื้อ
เดี๋ยวสี่สิบบาทอีหลีเด้นี่ข่อยถือเงินมา
ใช่ครับเอาต้นเศรษฐีก็ได้ไปแนะนำ
ซื้อรถครับกำจนเงินเปียกแล้ว ทำจน
เออ เห็นบ่น่ะเขาเจ้า
เห็นหรอเห็น
ถ้ามัน
ว่าให้น่ะ
ว่าลูกค้าวะ
ถ้ามันเงินเหรียญสิบมันปล่อยค่ามือแล้วเดี๋ยวนี้
กำจนเงินเปียกมันก็บ่ซื้ออยู่เอ้า
เอาหยอดนี่ หยอดเอา
โอ้ยอยากได้น้ำกวักแม่
อยากได้เจ้าของมีสี่สิบ <chuckles>
ปานเอามาใส่ยักสี่สิบเนี่ย
เอามี
ใช่
นั่นน้ำโปนั่น
เงินไหลคล่องน่องไหลมานี่เด้นี่เด้
เอาอยู่บ่สิเอาให้นี่เอาข้อยสิซื้อนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้เงินไหลมาครับผมโปรโมชั่นแปดสิบห้าแต่ว่าถ้าโมเงินอ่าอันนี้ออมเงินเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบบาท
สิไปลาว ซื้อไปลาวใส่ตำบักหุ่งบ่ได้เดะ
ตัวที่นี่เดลีกวักซับครับสองร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยห้า
นี่แม่นหยังนี่แม่นกล้วยบ่นี่ซั้นน่ะ
อันนี้เปลว
เดลีกวักซับตัวเนี้ยมันจะเป็นไม้ฟอกอะแล้วก็เป็นไม้ที่แบบว่าไอ้คือความหมายก็คือแบบกวักเงินกวักทองเข้าบ้านครับ
โอ๊ย แต่บ่มีต้นไม้ห้องเจ้าก็เป็นตามีงูอยู่
เสน่ห์นางกวัก
แล้วก็เศรษฐีอันนี้ตรงไหน
ข้อยว่า ซั่วปลูกสิบ่
มื้อนั้นข่อยซื้อต้นส่วนส้มไปข่อยไปไว้ในห้องมีแต่เด็กน้อยเต็มห้องข่อยเอิดอยู่
มันจะราคาเท่ากับตัวภูด่าง
เอาเยอะอยู่แล้วเนี่ย
คือว่าจั่งซั้น
เชิญชมชมเนาะมันบ่ช่วยเด็กน้อยอื่นมันออกเข้ามาในห้องแล้วมันมึงมาชมอย่างเดียวมีส่วนแนวอื่นมาจ้า
เอานั่นแหละค่ะ ลดให้ด้วยเด้อ
ชวนหยัง
ส่วนอันนั้นล่ะ
ค่ะ
ต้นชวนอันนั้น
มีอันต้นส่วนอันนั้นบ่
ส่วนหยัง
ว่าจะเป็นส่วนส้ม
ชวนบ่ชวนก็ช่างมัน
นี่เอานี่ไปปลูกนั่นย่ำเมาเหรอคักเอาหนาไปตัวยเอา
นี่บอกคือจังกูมากินเหล้าเนาะ
จากหลายเห็นผู้ชายมาม่อมดู
เอาคือว่าเลาค่ะ
ยกเงินให้เขาไวไวเออจะเปลี่ยนนี้ก็
เอาล่ะมีสี่สิบอย่าเข้าไปเฮ็ดราคาปานนั้นออกมา
ของเลยแม่
เมือ
ต้นละยี่สิบห้าสามสิบบาทได้แล้ว
เออเอาโลดเจ้านั่น มันราคาส่ำนั้นข้อยปวดขาแล้ว
เพราะว่าเฮียนมัน
นี่เด้
ยายชอบต้นไม้มาก
กวักเงินสี่สิบห้าบาท
มีต้นนี้งามแน่นี่นี่ต้นเนี้ย
อ่าอันนี้กวักเงินครับต้นเดียวกันกับตัวนั้นเพียงแต่ว่าบอสจะเปลี่ยนกระถางคือ
เอาแล้วอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
บัวบกโคนสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ป้าดกินเขาได้หลายหมูทุกคน
แต่ข้อยก็มีหม้องสิอยู่อยู่ ข้อยสิเอาต้นไม้ไปไว้ไส ข้อยก็เลยบ่เอาดอก
เท่าไหร่คะ
ต้นดอกเงินมาจ้า
ยังบ่มีครับดอกเงินมีแต่กวักเงินครับมีกวักเงินมีกวักทอง
มีแต่เงินดอกเอาอยู่บ่ มีแต่เงินดอกเอาอยู่บ่
มีอันนี้เสน่ห์นางกวักครับ
เนี่ย นางหยังซั้นนี่
นั่งปลุกลุก
ไปไปไปเมือเถาะ ซื้อแล้วบ่นี่ <chuckles> ไปส่องหน้าเพิ่น
อยากได้แม่อยากได้จักต้น
อ่า
เอาพี่น้องร่ำลาก่อนคลิปนี้นะครับ ถ้าเพิ่นไปต่อราคาดอกไม้นี่บ่แล้วจักเทื่อดอก
อันนี้ห้า
นี่บอก
สิได้พาพี่น้องร่ำลาคลิปนี้ซะก่อนเดินทางกลับนะครับพี่น้องพู้นน่ะ
ถือไว้เดี๋ยวค่อยให้อีกสิบห้าบาท
โอ้ย
เออ
โอ้ยเนาะ
สาธุเด้อเออ
มีอยู่ก็บ่จกให้
ป๊าดผู้น่ะซื้อของจนได้หลาย
ก็มาซื้อส่งใน
<laughs> บ่ต้องบอกเพิ่นเด้อซื้อหยังก็ได้เนาะ อื้อ
<laughs>
เพิ่นคือเว้าคืออั่นไอ้แม็กไอ้นั่นระเบียบแท้เว้า
ไป
พิธีกรนั่นน่ะแหมเขาเจ้า
พิธีกรระเบียบ
เสียงเขาเจ้าน่ะเออ
อะไรครับ
คือหอดหุ่น
แม่นอยู่บ่
อืม
จั่งซี้นะ
เอานี่สิบห้าบาทบัดนี้มา
โอเค
ทำท่าไปญ้องเพิ่นคือซื่อซื่อนี่ล่ะ
โอ้ยได้กันครับได้กัน
ต้นไหนบัดนี้เอาต้นไหนบัดนี้
เอาต้นใหญ่ๆครับก่อใหญ่ๆก่อนหนาๆไปเลย
นี่ไงนี่ดิเอานี่ๆๆนั่นๆต้นมีรูปหน้าคนนี่เอาโลดนี่
โอ้ย ต้นนี้
บ่ได้ อย่าไปหยิบของเพิ่น เงินบ่พออย่าไปเอาบ่นั่น
จ่ายแล้วจ่าย
จ่ายแล้วครับจ่ายแล้ว
โอ้ติ
นี่ละงามที่สุด
เอ้ามันคืออั่นผักบัวแท้
เห็นบ่
เศรษฐีเรือนนอกหรือว่าเศรษฐีเรือนทองครับ
อย่าไปล้าวใส่ตำบักหุ่งบ่ไหวเดะ
เอาไว้หน้าห้องหรือหลังห้องหรือในห้อง
อ่าแม่นครับ
ในห้องได้บ่
ดอกสีขาว ในห้องถ้าเขาบ่งามค่อยออกข้างนอกครับ ในห้องได้อยู่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือแบบว่าเราปิดห้องโดนที่ต้นไม้ก็สิบ่งาม แต่แต่แบบนี้ค่อยออกข้างนอก
เออ
เอาเป็นว่าในห้องได้ แต่ว่าคันบ่งามค่อยออกข้างนอก ครับ
เอาล่ำลาพี่น้องคลิปนี้นะครับผม
อ๋อถ่ายคลิป
ใช่ ๆ ๆ ครับ
อ๋อ